ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รับมรดกต่อมาช่า เปิดบ้าน กาย นวพล เตรียมรับมรดกต่อมาช่า วัฒนพานิช เคลียร์โดนช่อง7แบนจนหนีหายออกจากวงการ เปิดบ้าน กาย นวพล เตรียมรับมรดกต่อมาช่า วัฒนพานิช หลังเลิกอดีตสามี หลังจากหนุ่มกาย นวพลลำพูน ลูกชายสุดหล่อ ของมาช่า วัฒนพานิชที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิง ทั้งงานหนัง งานละคร จนโดนกระแสเมาส์ว่าที่ไม่มีผลงานละครให้เห็นในช่วงนี้ เพราะโดนช่อง7แบน เนื่องจากไม่มีวินัย โดยเจ้าตัวเผยว่าที่หายไปเพราะตั้งใจจะไปเรียนต่อเมืองนอก แต่ว่าก็กลับมาก่อน ส่วนที่ไม่มีละครกับช่อง7เพราะว่าไม่ไปคุยกับผู้ใหญ่เลยมากกว่า และตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายภาพยนตร์เลยไม่มีเวลา ด้านกระแสที่บอกว่าโดนผู้ใหญ่แบนเพราะไม่มีวินัยนั้น กายกล่าวว่าก็มีพลาดบ้าง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่อาจยังไม่ 100% ตลอดเวลา พร้อมเคลียร์ประเด็นที่มีข่าวว่ามาช่าพาไปเข้าค่ายเพื่อปรับนิสัย ซึ่งงานนี้หนุ่มกายรับว่าไปเข้าค่ายจริง แต่เป็นค่ายทหารไปมาแล้ว เราก็รู้สึกว่าไม่ชอบ เราก็ไม่ได้อยู่ครบกำหนด ก็กลับมาก่อน ที่คุณแม่ส่งไป เนื่องจากคุณแม่อยากให้แก้ไขระเบียบ เป็นที่ทราบกันดีว่ามาช่าเคยคบหาดูใจกับนักร้องชื่อดัง อย่างหนุ่ยอำพลลำพูน จนตัดสินใจแต่งงานและมีลูกด้วยกัน1คน ได้แก่ กาย นวพลลำพูน ต่อมาทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกัน โดยกาย นวพลได้อาศัยอยู่กับมาช่าเป็นส่วนใหญ่ แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้าง บอกเลยว่าแม้มาช่านั้นจะเลิกลากับอดีตสามีหนุ่ยอำพลลำพูนมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงติดต่อกัน รวมถึงทางด้านมาช่าก็ยังได้พาลูกชาย กาย นวพลไปเยี่ยมคุณย่า และได้เจอกับอดีตสามีอำพลลำพูน จะพาไปเปิดบ้านมาช่า วัฒนพานิชที่อาศัยอยู่กับลูกชาย กาย นวพล ต้องบอกเลยว่าน่าอยู่มากๆ รอบบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่น และมีน้องหมา3ตัวอยู่ด้วยกัน ต้องบอกเลยว่า กาย นวพลนั้นเป็นอีกหนึ่งทายาทคนดัง ที่สาวๆต่างพากันกรี๊ด แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อกันสักเท่าไหร่ แม้เจ้าตัวจะมีช่องทางสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้และอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกัน ทำให้แฟนๆอดคิดถึงกาย นวพลกันอยู่ไม่น้อย ในปัจจุบันบอกเลยว่า กาย นวพลหล่อขึ้นกว่าเดิมมากๆ จะไม่ค่อยได้รับงานเบื้องหน้าแล้วสักเท่าไหร่ แต่คุณแม่มาช่าก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่บ้าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ